สวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี ธรรมดาทุกท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ธรรมดา ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยครับบรรยากาศ ขึ้นมาไล่ขึ้นมาสวนนะครับวันนี้ก็ขึ้นมาเอากล้วยกันนะครับผม บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ธรรมดาทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผมวันนี้ขึ้นมาหาเลาะดูกล้วยนะครับผมมาหากล้วยกันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่นะครับไม่มีพานะครับยายเอาพากลับไปหมดแล้วนะครับผม ไม่มีพาตัดกล้วยเลยนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ธรรมดาทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับวันนี้ก็ให้มาหาเอากล้วยกันนะครับ อยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับผม ให้มาให้โจ้มีรายได้กันด้วยครับฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับช่วยให้มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ สีทางบ้านในล่างทุกท่านทุกคนนะครับ นี่เราก็มาหาเลาะดูพานะครับผมไม่มีพาแต่กล้วยเลยนะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับ บรรยากาศนะครับผม นี่เหมือนฝนเหมือนฟ้าเหมือนฝนจะตกนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านในล่างทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม จะมาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับบรรยากาศ เดี๋ยว ดูพาตัดกล้วยกันด้วย เอฟ ซี เด้อ ไม่มีพาตัดกล้วยนะครับผม โอเคโอเคนี่ก็ได้อยู่ได้อยู่ ไม่มีพาตัดกล้วยนะครับ เอฟ ซี พาใหญ่เอากลับไปหมดเลยนะครับผมไม่มีพาไม่มีมีดเลยนะครับ เลยมาดู พามีดนี้ครับผมพอได้ตัดกล้วยนะครับผม เอฟ ซี อ่ะทีนี้เราก็ขึ้นไปดูกล้วยกันนะครับผม เอฟ ซี กันเลยนะครับ Let's go กันเลยนะครับคนที่อยู่ซ่อนโจ้สายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ฝากซ่อนโจ้สายลุยด้วยครับผมช่วยให้มาดูคลิปซ่อนโจ้มีรายได้กันด้วยนะครับผม ครับซ่อน YouTube เหมือนเดิมนะครับผมพอเข้าไปแม่ เอฟ ซี วันนั้นนะ ท่านทุกคนเลยนะครับคนที่อยู่กับซ่อนโจ้สายลุยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับบรรยากาศ อยู่และอยู่สวนนะครับมาหาเอากล้วยนะครับวันนี้นะครับผม บรรยากาศเหมือนมืดฟ้ามืดฝนจะตกนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านในราชทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับช่วยให้มาติดตามช่องโจ้สายลุยช่วยให้มาดูคลิปกันด้วยนะครับผมบรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ วันนี้ขึ้นมาหาเอากล้วยกันนะครับผม ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับขอบคุณครับ